ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับตอนนี้เราอยู่กัน อ่าก่อนถึงแยก ไฟแดงศาลาสังกะสีนะครับผมก็ มา สิบห้าเหตุวสี่สิบครับผมก่อนถึงไฟแดงนะครับ นี่ครับมีรถเก๋งอยู่ตรงนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีรถบรรทุกหกล้อนะครับ นี่นะครับก็บาดเจ็บเล็กน้อยครับผม ก็ทรัพย์สินส่วนมากก็จะทรัพย์สินเสียหายนะครับผมเนี่ยมีรถพัง มีหกล้อนี่นะครับก็มาสิบห้าพอดีครับผมวันนี้เป็นวันที่หนึ่ง วันเสาร์ที่หนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ดนะครับ นะครับ สภาพความเสียหาย นี่นะครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ อันนี้เป็นหกล้อฮีโน่นะครับ กระบะ ยับเยิน นี่ครับตูดยูยี่เลยครับโอ้คันนี้ป้ายแดงเลยครับ จอดให้สัญญาณไฟอยู่นะครับอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรนะครับ นี่นะครับก็รถค่อนข้างติดยาวนะครับผมจนถึงไฟแดงเพนะครับปากทางเพ ตรงนี้จะเป็น ไฟศาลาสังกะสีเลี้ยวขวาจะเข้าสวนสนนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับผมบาดเจ็บเล็กน้อยครับ ก็นับว่าโชคดีครับไม่มีใครเป็นอะไรมากนะครับนี่นะครับ ก็อัปเดตคลิปครับผมยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กับช่องแบบถ่ายทั่วนะครับ นี่ก็รถติดยาวครับ มีบาดเจ็บเล็กน้อยครับ นี่นะครับ สภาพ ก็ นี่ฮะ เรากำลังช่วยกันอยู่นะครับ ก็ โอเคครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รถยนต์ เสียหายนะครับผมบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วครับตอนนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายครับ